สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนี้นะคะ
ของ หลวงปู่คำฟองเขมัจจาโรหรือ
คนเฒ่าคนแก่นะมาทำนี่นะคะ
พระครูพิพิธธรรมสุนทร
เตรียมใส่บาตรนะคะ แต่เช้าเลยนะคะสินี่นะเราก็อยู่พอเหมาะพอดีเลยนะคะ วันนี้เนาะ พอดีนะนางรำก็จะมารำตรงนี้พอดีนะเนี่ย
นะครับ ร้านบ่อเกลือ
นางรำก็รำตรงนี้
แม่เหี่ยมอยู่ทางใดบ้าง
นี่นะคะ FC ก็ขอขอบคุณนะคะ
ยกมือสายนะเด้อนะครับ สายเสียง นะครับอปพลก็ ระบายรถที่ไปทางใดก่อนนะครับ
นี่นะคะ เจ้าก็เอาลงสิ นี่นะคะ FC คลิปนี้นะนี่นะคะ นี่นะคะ เยอะมากนะคะเยอะมากเลยนะคะ FC เออเว้ย นี่คือกองอำนวยการอยู่ตรงนี้นะคะ FC
พี่น้อง บ้านใกล้บ้านไกลนะครับที่มาร่วมงาน วันนี้วันที่5นะครับวันที่5กันยายน คล้ายวันมรณภาพของ หลวงปู่คำฟองเขมจาโรหรือ พระครูพิพิธธรรมสุนทรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเห็นพี่น้องบ้านน้ำอยู่
เดี๋ยวเราใส่บาตรเสร็จแล้วก็
ทางซ้ายมือนะครับ มาก่อนหมู่นะพี่น้องบ้าน พระคำเจริญ
นะ
แยกออกจากห้วยหินลาดนะครับ แต่กับผู้พักนะครับมี หมู่พวกเก่าๆนะครับ
โรงทานเยอะมากเลยนะคะซี
ซุ่มทันได้ ย้าย อะไร
โรงทานทั้งนั้นเลยนะคะซี แล้วเราจะพา FC ไปดูนะว่าโรงทานมีอะไรมั่งนะคะตรงนี้เขาเตรียมใส่บาตรกันนะใส่บาตรตอนเช้านะคะซีนะ
ครับ
มา
เพื่อนไว้กองอำนวยการนะเอาไว้ที่เลยครับ
ค่ะโรงทาน มาแล้วนะคะซี
ใส่พระโตกเลยนะครับ เพื่อนสั่งโรตีมานะครับ
เอาเลยเอาเลย
ท่านสวก็ มาพร้อมคุณนายนะครับมาพร้อมคุณนาย
พี่แอนไปมาจากตรงไหน อ๋อข้าวจี่ย่า
ขอบคุณโรตี
เนาะ เรื่อง
หรือโรตีกุกละคำนะครับ
นี่นะคะสีบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ธรรมดาเนี่ยก็เป็น พี่น้อง
เนี่ย
ทาง ประเทศอินเดียนะครับโรตีนะครับ นะครับ กุกละคำนะครับโรตี
เขาแถวบัดนี้ รู้สึกว่ามันสิไล่ตานะเพื่อที่ออกมาบิณฑบาตแล้วเด้
นะ ป้ามาแล้วนะสิ
เพราะว่านิมนต์ครูบาอาจารย์เพิ่นมาเนี่ยนิมนต์มาสารเศร้า แค่หัวซ่ามันก็จะเป็นการสาย มันจะเป็นการสารสายให้ลงอยู่เป็นเบาหวานกินนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อขอความกรุณาญาติโยมเราทุกคนนั่นล่ะใส่บาตรนะเข้าแถวใส่บาตรซะก่อน เริ่มจากนี่ละ นาสลาเด้อ
ฝากอุปกรณ์นะป้ามาแล้วนะสิ
นาสลา สำหรับเรื่องครูบาอาจารย์นะครับที่มาแล้วก็ ขอกล่าวรัตนนิมนต์ด้วยความเคารพนะครับโชเฟอร์เด้อจอดให้ครูบาอาจารย์ลงสักวัน แล้วยังเอารถไปจอดเดินจอดเปิดกว้างไปสนามบิน ไม่ต้องห่วง เอาเข้าแถวบัดนี้เข้าแถวเที่ยวทางเบื้องเฮืองไหลมาติคำเพิ่นว่าข้าได้ตามว่ามันซาคำทางไหน เฮาซ่าหลายมันก็สิ เวลามันก็ไปเด็กเลย
นี่ใส่นี่ก็ได้นี่ขากล้องนี่เหลือ
นาฬิกาเป็นนาฬิกา มันมีทานอยู่เด้มันมีขาเด้ มันย่างไปเรื่อยๆเด้เพราะฉะนั้นแล้วเอาเข้าแถวเด้อบัดนี้เด้อ
6:46
สำหรับ โรงครัวกลางเด้อญาติโยมบางคนบ่จักนะโรงครัวกลางที่เราอยู่ ทางที่ใดแหละโรงครัวกลางเนี่ย เออ โรงครัวกลางอยู่ทางเรือ
นี่นะคะ
โอ้ย อยู่ทางเรือโรงครัวกลางน่ะ ชี้ไปทางที่เท่านี้ บอกสลาไหมบอกโอ้
ป้าหา
เขาถามหานะโรงครัวกลางจะเลิกว่ะ จักแล้วคนบอกเขาไม่รู้จักนี่แม่บ้านคอยสนอก
บ่มีโรงครัวกลางมื้อนี้
เอาเข้าแถวมาดิไม่ออกเข้าแถวเริ่มจากนาสลา เออเริ่มมากินก้อนได้ล่ะ
มีอะไร
เอาเข้าแถวเข้าแถวมาดิ
เข้าแถวเข้าแถว
เอาดิมนต์ทั้งเรื่องครับเว้าไปทั้งใต้เศร้าเว้าแล้วครับ ผมถามไปแล้ว
สองสองสามสี่ ครับก็ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อเจ้าคุณญาณสิทธาจารย์
นี่นะคะ
กราบนมัสการท่านพระครูประยุทธ์ธรรมาภินันท์ พระอธิการวัดศรีสำราญและพระเถรานุเถระทุกทุกรูป ญาติพี่น้องผู้มีจิตใจอันบริสุทธิ์ทุกๆท่าน
นี่จะเตรียมใส่บาตรนะคะ
วันนี้นะครับวันนี้เป็นวันมหากุศล ที่ญาติพี่น้องนะครับได้มาร่วม ทำบุญ เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ต่อองค์หลวงปู่พิพิธธรรมสุนทรหรือองค์หลวงปู่คำฟองเขมจโร
ป้าจับขนมงี้ถ่ายคลิป
ซึ่งทางพี่น้องสองจำปา ได้จัดเป็นประเพณีหรือบุญประเพณีประจำปีขึ้นทุกๆปี นะครับซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ 22 ซึ่งเป็นวันครบรอบมรณะขององค์หลวงปู่พิพิธธรรมสุนทร นะครับองค์หลวงปู่ได้มรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2546 นับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ 22 ปี นะครับ 22 ปีขณะนี้เวลานี้นะครับก็ได้เวลาที่พระสงฆ์องค์เณรนะครับจะออกบิณฑบาตก็ขอให้ญาติพี่น้องที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับได้เข้าแถวตามที่ทางคณะกรรมการได้จัดไว้นะครับเพื่อความสะดวกนะครับในการทำบุญในการใส่บาตร นะครับก็ขอเรียนเชิญญาติพี่น้องนะครับสำหรับครัวกลางถ้าอยู่ตรงไหนก็ชี้บอกกันด้วยนะครับคือญาติพี่น้องที่นำภัตตาหารมาเพื่อถวายแด่พระสงฆ์องค์เณรก็จะได้นำอาหารนะครับไปรวบรวมจัดใส่ภาชนะเพื่อเตรียมถวายในโอกาสต่อไป นะครับก็ช่วยบอกต่อกันไปด้วยนะครับ ปีนี้กองอำนวยการเราตั้งอยู่ภายนอกนะครับภายนอกขอบกำแพงศาลาการประเรียน เนื่องจากไอ้ตรงที่เราเคยจัดมาก่อนนั้นมันมีรังผึ้ง นะครับมีรังผึ้งที่เราเอาสแลนสีดำปิดกั้นเอาไว้เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ขอความกรุณาด้วยนะครับอย่าไปใกล้ นะครับอย่าไปใกล้นะครับเผื่อว่า อาจจะเกิดอันตรายนะครับแต่แบบไหนอย่างไรก็คงจะไม่ทำอะไรแก่พวกเราเพราะวันนี้เป็นวันทำบุญ
ถ่ายคลิปได้ไหม พี่นวัด
นะครับล้วนแล้วแต่บุญทั้งนั้น
ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ใช่ไหม
นะครับเพราะนั้นพวกสัตว์ที่อธรรมอันตรายก็คงจะ
ย่าเอาขากล้องป้า
ร่วมทำบุญกับพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้ขณะนี้ก็ ขอเรียนเชิญญาติพี่น้องนะครับเข้าแถวตามที่ทางคณะกรรมการได้จัด
นี่นะคะตี
ฝั่งซ้ายทางขวาฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ
เงินที่เราเหลือจากทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ชินแก้ปัญหาเป็นผู้จัด
เราก็จะมาใส่ซองนะคะ ก็หลายเติบอยู่นะคะ
ระเบียบแถวระบบแถวเพื่อเตรียมรอใส่บาตรแด่พระสงฆ์องค์เณรนะครับ
ตั้งนี้ก็ได้เนี่ย
สำหรับอาหารที่เรานำมาจากบ้านนะครับขอความกรุณา นำไปที่โรงครัวหลังศาลาการประเรียนนะครับทางด้านทิศตะวันตกนะครับนำไป
จ้าจ้า
รวบรวมไว้ที่โรงครัว
อ่า
หลังศาลาการประเรียนนะครับที่นั้นมีแม่ครัวคอยต้อนรับท่านอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับ
ไอ้นี่อีก นี่อีก
วันนี้เป็นวันโชคดีโชคดีแดดไม่ร้อนฝนไม่ตก นะครับแดดไม่ร้อนฝนไม่ตก
ผ่านย่าผ่านย่าผ่านย่า
นะครับก็ถือว่าเป็นมหากุศลของญาติพี่น้องที่มีจิตศรัทธานะครับมุ่งหน้ามาจากบ้านเพื่อจะมาร่วม
ค่ะ เออเออ นี่นะคะที่
แสดง
เราก็เหลือจากการทำบุญนะคะซีเราก็มาใส่ซองถวายพระหมดเลยนะคะ
ทำบุญแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อองค์หลวงปู่พิพิธธรรมสุนทร นะครับซึ่งท่านเป็น
นี่นะคะ
บูรพาจารย์ที่มีคุณา คุณต่อพวกเรา ด้วยดีตลอดมา
นี่นะคะ ผ่านหญ้าหมดเลยผ่านไอ้
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาแสดงออกถึงคุณบุญบารมี
นี่นะคะ
ที่องค์หลวงปู่ได้
นี่นะคะ โอ้โห FC ค่ะขอขอบคุณ FC นะคะที่ดูคลิปนี้นะคะดูสิคะที่ร่วมทำบุญกับพวกเรา
สืบศาสนาต่อมาจนมาถึงวันนี้ นะครับพวกเราก็ยังไม่ลืมบุญคุณบารมีของ องค์หลวงปู่ท่านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาร่วมจิตร่วมใจ นะครับแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อองค์หลวงปู่นะครับ
นี่นะคะผ่านป้าท้ายบ้านก็เอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วนะคะ FC เนาะก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะ โรงทานมาทำก๋วยเตี๋ยวแต่เรา
สำหรับบรรยากาศก็คงเป็นใจคงไม่รีบนะครับคงไม่รีบผู้ที่มาที่หลังก็
มันไม่เหลือเราก็เอาไปใส่ทองถวายพระหมดเลยค่ะ ใช่ใช่ เพราะเราซื้อของหมดไป10,000 กว่าบาทเอง
จัดที่จัดทางจัดหาที่ว่างนะครับเพื่อรอเตรียมใส่บาตรนะครับ พอได้เวลาพระสงฆ์องค์เณรก็จะออกเดินบิณฑบาตนะครับเพื่อเราจะได้ทำบุญร่วมกันนะครับ
21,000 23,000เออ <laughs> 23,000นะคะโอ้ขอบคุณนะคะขอบ เออเออใช่
ซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วเหลืออีก
เออ เออ
23,000
อา
สำหรับ
เออ
ครับ
เออ
หนึ่งสองสองสาม
มาร่วมอีกนะคะสาธ
สำหรับตู้บริจาค
ุ สาธุ
นะครับเพื่อสมทบทุนสร้าง เจดีย์ศรีจำปาเขมา นุสรณ์ นะครับตั้งอยู่ที่หน้ากองบริการนะครับตั้งอยู่ที่หน้ากองบริการที่แจ้งให้ทราบเป็นเบื้องต้น
อันนี้ป้าก็ สาธุนะขอให้ส่วนบุญนี้
นะครับพี่น้อง
กระจายแผ่ผายไปทั่ว
นะครับหลังจากเรารอ
อ่า
บริจาคที่กองบริการแล้ว
นะให้คุ้มครอง ทุกคนด้วยนะคะ
นะครับ ก็ ไอ้
นี่นะคะ FC
เพิ่นได้ไม่หลายเพิ่นบอกสักวันเขาก็ยุดเสียงไป <laughs> เป็นเช่นนั้นนะครับ
จ้าจ้า จ้า
ปิดรับแล้วนะ
ปิดจ็อบค่ะ
คือเราตั้งตู้
ถวายแล้วโอเคค่ะ
บริจาคเพื่อเป็นเจ้าภาพสร้างศาลา
จ้ะไป เราตามไป ไปนะคะ FC
จำปา
ย่า
ศรีจำปาเจดีย์ศรีจำปาเขมานุสรณ์นะครับชื่อยาวหน่อยนะครับ
24,000
เจดีย์ศรีจำปา นะครับเขมา
24,000 ไป
นุสรณ์
24,000
นะครับก็เป็นฉายานามขององค์
จ้า ไป ไปแล้ว เรามาทางลัด <laughs> ฮะ
ช่วงรอใส่บาตรนะครับช่วงรอใส่บาตรนะครับ ทำบุญ นะ ครับบุญเกิดจากการให้ทาน บุญเกิดจากการรักษาศีล บุญเกิดจากการจิตตภาวนา นะครับ วันนี้บุญเกิดแก่พวกเราแล้วนะครับ
ไปตามนี้เดี๋ยว
บุญเกิดแก่พวกเราแล้วเพราะ
ขอโอกาส พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ พระภิกษุสามเณรทุกรูป ขอเจริญพร
เนี่ยนะเป็นเงินลงทานนะคะที่เหลือจะมาถวายวัดหมดเลยนะคะจริง
คณะ ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคณะศิษยานุศิษย์ ที่เคารพรักนับถือในองค์หลวงปู่ พระครูพิพิธธรรมสุนทร คำฟองเขมจาโร อดีตเจ้าคณะอำเภอวานรนิวาสอาจารย์ลำดาวธรรมยุทธ อดีตเจ้าอาวาส วัดศรีสำราญบ้านจำปาดงแห่งนี้ ในขณะนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ที่ได้กล่าวอาราธนา นิมนต์มาเพื่อออกรับบิณฑบาต รับทักษิณานุปทาน พระเดชพระคุณ พระเถรานุเถระได้เดินทางเข้าสู่ มณฑลพิธีโดยถือเอา
ไปนอกเลยไป
ศาลาอุโบสถ วัดศรีสำราญเป็นมณฑลพิธีในการจัดงานบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายองค์หลวงปู่พระครูพิพิธธรรมสุนทร ในขณะนี้ญาติโยมเดินทางเข้าสู่อาณาบริเวณแล้ว ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรได้ตั้งแถว
โอ้
ผู้มาก่อนได้ตั้งเป็นตัวอย่างไว้แล้ว เราท่านทั้งหลาย ผู้มาในทีหลังก็ ตั้งแถว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืม
ล้อมรอบ
กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ
ศาลาอุโบสถ ยก
นี่ก็เป็นชาวบ้านที่จะมาใส่บาตรนะคะ
ภัตตาหารของทาน้
นี่นะโอ เยอะแยะเลยนะคะ
ที่จะทำลงตักบาตรในของขึ้น
เยอะเลยนะคะ
จะยืนหรือนั่งตามสะดวก ขอคณะศรัทธาญาติโยม